อีก 5 ปีต่อจากนี้กลุ่มนี้จะกลายเป็นผู้ชนะที่แท้จริงจากการปฏิวัติ AI การปฏิวัติของปัญญาประดิษฐ์ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และมันกำลังเปลี่ยนทุกอย่างในสังคมของเรา ตั้งแต่การทำงานไปจนถึงการใช้ชีวิตประจำวัน การใช้งาน AI มีศักยภาพแทบไม่จำกัด และการเกิดขึ้นของ LLM ที่คนทั่วไปเข้าถึงได้กำลังเปลี่ยนวิธีคิดของนักลงทุน เกี่ยวกับการเติบโตแบบก้าวกระโดด นักลงทุนส่วนใหญ่มอง AI ผิดจุดเมื่อพูดถึงการลงทุนใน AI นักลงทุนมักจะนึกถึง NVIDIA และชิปประมวลผล บริษัท Data Center Big Tech ที่สร้าง AI Application ซึ่งก็ไม่ผิด แต่ผู้เขียนมองว่ามีอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจได้ประโยชน์มากกว่าในระยะเวลา 5 ปีข้างหน้า นั่นคือหุ้นกลุ่ม Utility พลังงานไฟฟ้า คือข้อจำกัดที่แท้จริงของ AI ไม่ว่า AI จะฉลาดแค่ไหน ถ้าไม่มีไฟฟ้า ทุกอย่างเป็นศูนย์ ชิปต้องใช้ไฟ Data Center ต้องใช้ไฟ AI ทุกประเภทหยุดทำงานทันที หากไฟไม่พอ ปัจจุบันข้อจำกัดของ AI กำลังเปลี่ยนจากมีชิปพอไหม ไปเป็นมีไฟฟ้าพอหรือยัง ไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้าก๊าซ พลังงานหมุนเวียน นิวเคลียร์ ทั้งหมดอยู่ในอุตสาหกรรม utility ตัวเลขที่น่าตกใจ ความต้องการไฟฟ้าในสหรัฐคาดว่าจะเพิ่ม 25% จากปี 2023 ผู้เชี่ยวชาญบางรายคาดว่าความต้องการไฟฟ้าจาก AI อาจเพิ่มขึ้น 10 เท่าภายในสิ้นทศวรรษนี้ นี่คืออัตราการเติบโตระดับเดียวกันกับที่ NVIDIA เคยเจอ แต่ Utility ยังไม่ถูกมองว่าเป็นหุ้นเติบโต เศรษฐศาสตร์กำลังเปลี่ยน Utility ไม่ได้น่าเบื่ออีกต่อไป ในอดีต Utility คือหุ้นปันผลเติบโตคล้ายพันธบัตร แต่วันนี้คอขวดของ AI คือกำลังการผลิตไฟ และระบบส่งไฟ ใครมีโครงสร้างพื้นฐาน เท่ากับได้อำนาจต่อรอง นี่จึงทำให้ Utility อาจเปลี่ยนจากหุ้น Defensive เป็นหุ้นเติบโตระยะยาว และมีโอกาสเกิดการให้มูลค่าใหม่ทั้งกลุ่ม เปรียบเทียบกับหุ้น AI ตัวดัง ฝั่งเซมิคอนดักเตอร์และ Data Center ราคาหุ้นสะท้อนอนาคตไปแล้ว ต้องทำผลงานดีกว่าคาดทุกไตรมาส พลาดนิดเดียวหุ้นร่วงแรง ฝั่ง Utility Valuation ยังต่ำ แค่เติบโตตาม demand จริงก็ถือว่าชนะ ความคาดหวังของตลาดยังต่ำ อุปสรรคต่ำกว่า แต่upside สูงกว่า บทสรุป หุ้นที่ได้ประโยชน์สูงสุดจาก AI อาจไม่ใช่หุ้นที่ทุกคนพูดถึงอยู่แล้ว แต่คือหุ้นที่ขาดไม่ได้ ถูกมองข้าม และยังไม่ถูกให้ราคา Utility อาจกลายเป็นหุ้นที่ไม่น่าเบื่ออีกต่อไป ในไม่ช้า และนั่นอาจเป็นข่าวดีสำหรับนักลงทุนที่มองการไกลอ๋อแล้วก็ถ้าใครสนใจช็อกโกแลต Feastables เนี่ยก็สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับเทพลงทุนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ